iPhone 16 ใหม่ปีนี้เปลี่ยนเยอะกว่าเดิม iPhone 16 ปีนี้เปิดตัวมาค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ iPhone 16 สีใหม่ทั้งหมดเลยนะ ครั้งนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา iPhone 16 และก็ iPhone 16 รุ่น Plus นะครับต้องบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าคุ้มยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยยังไงก็ต้องฝากกดไลค์และก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ หลังจากที่ใช้งาน iPhone 16 และก็ iPhone 16 Plus มาอาทิตย์กว่าๆนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจยังไงบ้างนะครับหลังจากที่เราอัปเกรดมาจากรุ่นอื่นมาเป็นรุ่นนี้นะ แล้วก็มีจุดไหนที่ควรรู้บ้างนะครับ และก็นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นข้อตินะครับ หรือว่าอาจจะเป็นข้อที่แบบว่าสังเกตสำหรับหลายๆ คนที่กำลังจะซื้ออะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนาะ เราไปดูสเปคของตัวนี้กันคร่าวๆกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสเปคคร่าวๆของ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus นะครับ หน้าจอของเขามีขนาดเท่าเดิมเลยสำหรับรุ่นปกติเนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วครับ แล้วก็รุ่น Plus หน้าจอจะอยู่ที่ 6.7 นิ้ว หน้าจอ panel เป็นแบบ Super Retina XDR ครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,000 nit ครับ และก็ความสว่างต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 1 nit เลยทีเดียว กระจกหน้าจอครับเป็นแบบ Ceramic Shield แบบโค้งนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงให้เป็นแบบเรียบมาแต่อย่างใดสำหรับกล้องนะครับก็ให้มาทั้งหมด 2 ตัวเนาะ กล้อง wide อยู่ที่ 48 ล้านครับ แล้วก็กล้อง Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ 12 ล้าน และก็กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านครับ รองรับการถ่ายรูปภาพและก็วิดีโอเชิงมิติพื้นที่หรือว่า Spatial Capture รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K 60 เฟรมครับ ชิปของเขาเป็นชิปแบบใหม่ครับแบบ A18 แรมให้มาอยู่ที่8 กิกครับทั้ง 2 รุ่นเลย และก็ความจุครับเริ่มต้นอยู่ที่ 128 กิกครับ Wi-Fi ให้มาแบบ Wi-Fi 7 ครับ แล้วก็แบตเตอรี่มีขนาดใหญ่ขึ้น รองรับการเล่นวิดีโอได้นานสูงสุดสำหรับตัวปกตินะครับได้อยู่ที่ 22 ชั่วโมง และสำหรับตัว Plus ได้อยู่ที่ 27 ชั่วโมงครับ รองรับการชาร์จผ่าน MagSafe สูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์ครับ แล้วก็รองรับการชาร์จผ่าน Qi 2 อยู่ที่ 15 วัตต์ ความปลอดภัยให้มาแบบ Face ID ครับ และก็รองรับการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP68 ครับ
ขยะอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านก็สามารถฝากทิ้งกับไปรษณีย์ไทยได้กับโครงการฝากทิ้ง e-waste กับพี่ไปรขั้นตอนฝากทิ้งง่ายๆ ดังนี้ 1. เตรียม e-waste ให้พร้อมนำใส่กล่องพร้อมเขียนหน้ากล่องว่าฝากทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ 2. เมื่อบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายหรือพัสดุที่บ้านก็สามารถฝากทิ้งไว้ได้เลย และยังสามารถทิ้งได้ที่ศูนย์บริการ AIS Shop ผ่านแอป e-waste Plus และจุดร่วมบริการพันธมิตรมากกว่า 2,500 แห่งทั่วประเทศ สามารถเช็คสาขาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังเล็งๆ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 รุ่น Plus อยู่เนี่ยต้องบอกได้เลยว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่คุ้มมากๆนะครับเพราะว่าเขามีการอัปเกรดเนาะตัวธรรมดาเนี่ยให้มีความน่าสนใจ ไม่แพ้กับตัวรุ่นพี่เลย เริ่มจากในเรื่องของดีไซน์ ดูจากด้านหลังเราก็สัมผัสได้แล้วนะครับว่ากล้องของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนไปเนาะนั่นก็คือมีการจัดเรียงแบบใหม่นะครับให้รองรับการถ่ายแบบ Spatial Capture เนาะเวลาที่เราเอาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแนวนอนแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะรองรับได้นะครับซึ่งก็มีการปรับชิ้นเลนส์นะครับเป็นแบบใหม่เนาะให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับรองรับการรับแสงได้มากขึ้นนะครับถ่ายรูปได้ดีกว่าเดิมอันนี้เห็นด้วยนะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่ากันอีกทีเนาะว่าถ่ายรูปได้ดีมากกว่าเดิมยังไงบ้างนะครับในเรื่องของการจับถือเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าประทับใจมากๆนะครับเพราะว่าน้ำหนักของเขาไม่ได้หนักจนรู้สึกแบบว่าเอ้ยเราแบกหินหรือเปล่า หรือว่าแบบมันหนักเกินไปหรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเวลาที่เราเอาใส่กระเป๋าสะพายเองก็ดี หรือว่าเราเอาใส่กระเป๋ากางเกงเองก็ดี ตรงนี้นะครับน้ำหนักของเขาเบามากๆ แล้วก็รู้สึกดีมากๆ เวลาที่พกพาทุกครั้งเนาะต้องบอกได้เลยว่าประทับใจมากๆนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ตัวธรรมดาเท่านั้นนะครับตัว plus เนี่ยก็ทำได้ดีเหมือนกันเนาะซึ่งหน้าจอของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 6.7 นิ้ว แล้วก็เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราใช้ตัวโปรทุกคนคือ ถ้าใครที่ไม่ได้แบบว่าเอ้ยใช้งานหนักขนาดนั้นนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้ต้องการกล้อง 3 ตัว หรือว่าหน้าจอที่มันเป็นแบบว่า 120 เฮิร์ตซ์ขนาดนั้นนะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แบบทุกคนมากๆแล้วอะโฟนรู้สึกว่าเอ้ยถ้าแบบเราไม่ได้ใช้หนักขนาดนั้นตัวนี้ก็ถือว่าซื้อมาแบบคุ้มมากๆแล้วนะครับซึ่งต้องบอกได้เลยว่าครั้งนี้เนี่ยชอบมากๆนะครับเพราะว่าสีของเขาที่เปลี่ยนแปลงมาทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีใหม่นะครับที่เราเอามาให้ดูเนาะเริ่มตั้งแต่ตัวขวาสุดนะครับนั่นก็คือสี teal หรือว่าสีเขียวของเขานั่นเองที่มีการปรับมาใหม่นะครับให้มีความแบบว่ามีความมิ้นมิ้นเขียวๆนะสำหรับโฟนนะโฟนชอบสีนี้ที่สุดแบบว่าถ้าให้เลือกว่าจะซื้อสีไหนนะส่วนตัวโฟนโฟนเลือกสีนี้ แต่ถ้าสำหรับคุณผู้หญิงอ่ะโฟนรู้สึกว่าก็น่าจะชอบสีนี้มันมีความแบบว่ากลีบดอกบัว feel นั้นอ่ะที่แบบว่ามันมีความเปลี่ยนขึ้นมาเนาะเพราะว่าโทนสี iPhone ปกติมันจะมีความแบบว่าผสมนมผสมสีขาวมันคล้ายๆ กับว่าเรากินนมเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยสีมันก็จะมีความแบบแปลกมากๆเนาะทั้ง3สีสีแบบว่าประจำตัวรุ่นของเขาในครั้งนี้นะครับแต่สำหรับสีนะครับที่ออกแดดแล้วสวยที่สุดเลยเนี่ยตรงนี้ต้องยกให้ตัวนี้เลยนะครับซึ่งที่เราไปถ่ายมาที่แบบว่าไปใช้งานข้างนอกกันมานะครับแล้วก็พกตัวธรรมดาไปด้วยตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าสี ultramarine ของเขาหรือว่าสีน้ำเงินที่แบบว่าสวยๆของเขาเนี่ยมันสวยจริงๆทุกคนถึงแม้ว่าในรูปมันอาจจะดูแบบว่าเอ้ยกระหลงโปงหรือเปล่าแต่ต้องบอกได้เลยว่าตัวจริงเนี่ยมันมีความสวยมากๆมันไม่ได้เหมือนกับสีน้ำเงินที่มันอยู่ใน iPhone 12 หรือ iPhone 13 ก่อนหน้านี้ที่มันแบบว่าสีมันดูแปลกๆเป็นสีน้ำเงินที่แบบสีน้ำเงินกระหลงโปงอะแต่แบบอันนี้มันแบบมันสวยอะมันบอกไม่ถูกเหมือนกันเวลาที่โดนแดดแล้วแบบมันกำลังพอดีมันแบบเหมาะสำหรับคุณผู้ชายที่มีความแบบว่าเท่ๆมีความ high fashion ใช้แล้วแบบว่า match เข้ากับ look เข้ากับสไตล์แบบแต่งออกแนวแนว summer แต่งตัวโทน summer ตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าสี ultramarine ของเขาเนี่ยเหมาะมากๆ อันนี้เชียร์มากๆครับสำหรับสีนี้ และที่อัปเกรดเข้ามาในครั้งนี้นะครับและรู้สึกว่า เขาคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดมาเป็น iPhone 16 แล้วก็ตัว Plus ในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือการเพิ่มเข้ามาของ Camera Control นั่นเองเนาะครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีการแบ่งเกรดแล้วนะครับว่าฉันจะเป็นตัว Pro นะครับหรือว่าฉันจะเป็นตัวธรรมดาครั้งนี้ได้ทุกตัวนะครับรวมไปถึง Action Button ก็ด้วยเหมือนกันเนาะครั้งนี้ก็สามารถกดได้เหมือนตัว Pro แล้วนะครับสามารถนำไป custom นะครับเป็นปุ่มอื่นๆได้หรือว่า custom การใช้งานต่างๆได้หลากหลายเลยนะครับสำหรับ Action Button เนาะตรงนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าอยากจะ custom เป็นอะไรบ้างแต่สำหรับตัว Camera Control เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันสำหรับการเป็น shortcut เข้า IG นะครับหรือว่าการใช้งานต่างๆเดี๋ยวเราเล่ากันอีกทีแต่รู้สึกว่าครั้งนี้ที่เขาอัปเกรดมาเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มมากๆแล้วก็ดีมากๆนะครับเป็นรุ่นที่ให้ความรู้สึกไม่ได้แตกต่างจากรุ่น Pro สำหรับครั้งนี้เลยครับ และถัดมานะครับในเรื่องของหน้าจออย่างที่บอกไปนะครับเขาไม่ได้มีการอัปเกรดในเรื่องของ sizing เข้ามาแต่อย่างใดแต่สำหรับการจับถือเนาะเวลาที่เขามีหน้าจอประมาณนี้แล้วเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อการจับถือมากกว่าเพราะว่าสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงและแบบว่าเอ้ยมือเล็กนะครับอาจจะไม่ได้ต้องการใช้มือถือจอใหญ่ 6.1 เนี่ยกำลังดีเลยเรารู้สึกว่าเวลาที่ใช้งานเล่นเกมนะครับเล่นโซเชียลหรือว่าเสพคอนเทนต์ต่างๆตัว 6.1 นิ้วเนี่ยรู้สึกว่ามันกำลังพอดีตามากๆนะครับไม่ได้ใหญ่จนเกินไปหรือว่าไม่ได้มีความที่จำเป็นที่ต้องแบบเอื้อมไปเหมือนกับตัว Pro Max หรือว่าตัว Plus ก่อนหน้านี้ที่เขามีขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วหรือว่าตัว Pro Max ครั้งนี้ที่ขยายหน้าจอไปสุดถึง 6.9 นิ้วเรารู้สึกว่า 6.1 นิ้วเนี่ยกำลังแบบว่าพอดีแล้วเนาะและถ้าถามว่า 6.3 นิ้วที่อยู่ในตัว Pro ละมันต่างกับ 6.1 นิ้วที่ใช้งานกับตัวนี้ไหมนะครับต้องบอกได้เลยไม่ต่างขนาดนั้นนะครับการจับถือเนี่ยใกล้เคียงกันเลยแต่ว่ามันก็จะให้ความรู้สึกแค่ตอนที่เราเสพคอนเทนต์แนวนอนเนาะอันนั้นเนี่ยมันจะเห็นชัดมากๆนะครับว่าหน้าจอมันขยับขึ้นมานิดนึงนะครับแต่สำหรับการใช้งานทั่วไปแนวตั้งอะไรเงี้ยโฟรู้สึกว่าเวลาที่ใช้งานถือคู่กันเลยเนี่ยมันไม่ได้ต่างสักเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันเลยตรงนี้ก็ยังเชียร์อยู่นะครับสำหรับใครที่กำลังมองมือถือหน้าจอกำลังไซส์พอดีสำหรับคุณผู้หญิงครับและถ้าถามถึงตัว Plus นะครับว่าใช้งานหน้าจอหรือว่าใช้งานของเขาเนี่ยเป็นไงบ้างครับต้องบอกได้เลยว่า feeling เหมือนกับเราใช้ iPhone 15 Pro Max รุ่นที่แล้วเลยอะเพราะว่าหน้าจอของเขามีขนาดเท่ากันเนาะอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับเวลาที่เราเอามาเสพคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนเล่นเกมหรืออะไรต่างๆเองก็ดีเนี่ยสเปคหน้าจอของเขาได้เหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงผลทั่วไปการแสดงผล HDR แล้วก็ Peak Brightness ของเขาเนี่ยมีการอัปเกรดให้เท่ากันกับรุ่นที่แล้วเลยเหมือนกับว่าเราซื้อ iPhone 15 Pro Max อะแต่ว่าอาจจะมีการเพิ่มนะครับในส่วนของ Camera Control แล้วก็อาจจะมีการตัดนะครับในส่วนของหน้าจอ 120 Hz ออกไปแล้วก็ตัดกล้องเนาะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ใช้งานกล้องซูมขนาดนั้นหรือว่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หน้าจอ 110 Hz ครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆอาจจะไม่ต้องเพิ่มเงินไปจนถึงตัว Pro Max นะครับแต่ว่า Feeling เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยใช้งานตัว iPhone 15 Pro Max เลยครับ แล้วอีกอย่างที่มีการปรับมานะครับเวลาที่เราใช้งานในที่แสงน้อยนะครับเราเลื่อนฟีดต่างๆนะครับหรือว่าเราดูหนังในที่แสงน้อยเองก็ดีต้องบอกได้เลยว่าประทับใจนะครับเพราะว่าแสงของเขามันไม่ได้จ้าจนเกินไปนะครับมันกำลังพอดีมันกำลังสบายตาเนาะแต่ว่าในเรื่องของเฮิร์ตเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีการปรับมาแต่งใดเนาะยังคง refresh rate นะครับอยู่ที่ 60 เฮิร์ตซ์อยู่นั่นเองตรงนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆซึ่ง 29,000 นะทุกคนมันเกือบจะ 30,000 แล้วอะเราควรที่จะได้หน้าจอแบบว่า 120 เฮิร์ตซ์ได้แล้วนะครับอาจจะใช้ชื่ออื่นก็ได้อาจจะไม่ต้องแบบ ProMotion ก็ได้อาจจะเป็นอ่ะหน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์ XDR อะไรก็ว่าไปนะครับตามสไตล์ของ Apple เนาะซึ่งเขาก็ยังกักให้ตัว Pro กับตัว Pro Max อยู่นะครับอาจจะไม่ได้มีการใส่มาในรุ่นของธรรมดากับรุ่น Plus นะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นจุดเดียวนะครับที่น่าติงมากๆนะครับสำหรับในเรื่องของหน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์ของเขาเนาะ ถัดมาในเรื่องของการใช้งานกันบ้างตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเราก็มีการนำเจ้า 2 ตัวนี้นะครับไปใช้งานด้านนอกเนาะแล้วก็สิ่งที่พบเจอเลยเวลาที่เราถ่ายรูปกันอยู่เนี่ยตัว 2 ตัวนี้นะครับให้ทายนะทุกคนว่าหน้าจอตัวไหนสว่างกว่าติ๊กตอกติ๊กตอกหลายๆคนคงตอบว่าน่าจะเป็นตัว plus ใช่ไหมครับแต่ว่าผิดตัวที่หน้าจอสว่างกว่าเนี่ยคือตัวธรรมดาทุกคนคือตรงนี้มีการปรับหน้าจอให้มีความแสงสว่างอะไรเท่ากันหมดเลยนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกิดจากอะไรเนาะแต่ว่าตอนที่เราถ่ายรูปหรืออะไรต่างๆตอนที่เราปรับความสว่างสูงสุดเนี่ยเขามีการแสดงผลนะครับความสว่างหรือว่า peak brightness เนี่ยได้สว่างกว่าตัว plus นะแต่ว่ามันก็มีการสลับกันนะทุกคนบางจังหวะเนี่ยตัว plus ก็จะสว่างกว่านะครับแต่ว่าบางจังหวะเนี่ยตัวน้องก็จะสว่างกว่านั่นเองแต่ว่าตัวน้องเนี่ยก็จะสว่างได้แบบว่านานกว่านั่นเองที่เราสัมผัสมานะครับและก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเป็นสิ่งที่ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่า Apple เนี่ยเขาจะมีการอัปเกรดมาให้ในรุ่นนี้เหมือนกันนั่นก็คือในเรื่องของลำโพงนั่นเองครั้งนี้เนี่ยถ้าเราฟังเสียงดีๆนะครับเทียบกับตัวครั้งที่แล้วเนี่ยตรงนี้จะสัมผัสได้เลยว่าลำโพงของเขาเสียงดีขึ้นทีมงานของเราเนี่ยทักมาเลยนะว่าอุ้ยทำไมเสียงลำโพงดีจังนะครับเวลาที่เราเล่นเกมนะครับเสียงมันแยกซ้ายขวาได้ดีมากๆนะครับตรงนี้เสียงของเขารู้สึกได้เลยว่ามิติเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเขาแยกออกมาได้แบบว่าชัดเจนมากๆถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดังกังวานเหมือนกับตัว Pro Max นะครับแต่ว่าในเรื่องของมิติเสียงเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเขาทำออกมาได้ดีจริงๆแล้วก็ปรับปรุงมาให้แบบว่าใช้งานได้ดีมากๆเพราะว่าลำโพง iPhone ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะในเรื่องของลำโพงนะครับซึ่งเวลาที่รีวิวมือถืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยฟีเจอร์แรกๆที่โฟนค่อนข้างที่จะ concern แล้วก็ test เป็นอย่างแรกๆนั่นก็คือในเรื่องของลำโพงนั่นเองตรงนี้เพราะว่าเราก็ไม่ได้พกลำโพงออกไปข้างนอกทุกที่ไงทุกคนเราอยากจะพกแค่โทรศัพท์ออกไปนะครับเวลาที่เราเปิดเพลงหรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะได้ประสบการณ์เสียงที่มันค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนิดนึงหรือว่าค่อนข้างที่จะดีนิดนึงเนาะตรงนี้ก็ลำโพงถือว่าให้คะแนนค่อนข้างที่จะดีเลยประมาณ 4.7 เต็ม 5 ทุกคนให้ประมาณนั้นเลยนะแต่สำหรับตัว Pro Max ก็จะให้มากกว่านี้นะครับแต่สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับ โอเคมาในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับ นอกจากที่เขาจะมีการปรับปรุงเนาะในเรื่องของดีไซน์มาแล้วนะครับ ด้านในของเขาก็มีการปรับปรุงมาเล็กน้อยเหมือนกันเนาะ เริ่มจาก Ultra Wide นะครับ ครั้งนี้เนี่ยสามารถเก็บแสงได้ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Ultra Wide ของเขาสามารถถ่าย macro ได้แล้วนั่นเอง ครั้งนี้นะครับเวลาที่เราเอาไปถ่ายรูป macro อะไรต่างๆ แล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยนะครับว่า macro ของเขาเนี่ยพึ่งพาได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยสีสันค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วก็ตรงกับความเป็นจริงมากๆ เรื่องสีสันเนี่ยอยากจะชม Apple มากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะสวิชเลนไปเลนไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัว Pro หรือรุ่นตัวธรรมดาก็ดี ตัวนี้เนี่ย feeling เหมือนกันเลยนะครับ สีมันจะมีความตรงกับความเป็นจริงมากๆ ซึ่งดอกไม้ที่เราถ่ายมาทุกคนเนี่ยเราถ่ายออกมานะครับ แล้วก็ถ่ายเทียบกับหลายๆ รุ่นนะครับ iPhone ต้องบอกได้เลยว่าเป็น 1 รุ่นนะครับที่ถ่ายออกมาแล้วก็แสดงผลหน้าจอนะครับ อันนี้คู่กันเลยนะ ตรงนี้สีจะเหมือนกับสีความเป็นจริงมากๆนะครับ ไม่ว่าเราจะถ่ายในสถานการณ์ไหนๆเขายังให้สีสันนะครับที่ตรงกับความเป็นจริงมากๆ อันนี้อยากจะชม Apple มากๆเนี่ยสีแบบว่าสวยมากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ Apple อัปเกรดมาเนาะสำหรับรุ่น iPhone 16 ในครั้งนี้นะครับ และก็กล้องหลักของเขานะครับ ครั้งนี้อาจจะไม่ได้มีการปรับปรุงมามากสักเท่าไหร่สำหรับตัว Fusion Camera ที่มีการแบบว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้ถามว่ามันเปลี่ยนแค่ชื่อไหมตอบตรงๆว่ามันอาจจะเปลี่ยนแค่ชื่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็มีการผสานนะครับสำหรับการถ่ายที่มันเป็น 48 ล้านกับการถ่าย 12 ล้าน ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการถ่าย Pixel Binning ปกติอะทุกคนที่แบบว่าเขามีการถ่ายมาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าสำหรับ process เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วเนี่ยเขาจะมีการปรับมามากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าข้อมูลเบื้องต้นที่ Apple บอกเราเนี่ยมันเป็นการผสานนะครับสำหรับตัว 12 ล้านกับตัว 48 ล้านนะครับที่ 12 ล้านเนี่ยจะเป็นการเก็บแสงเนาะวัดแสงอะไรออกมาต่างๆนะครับแล้วก็ 48 ล้านเนี่ยจะเป็นการเก็บ detail นะครับที่กล้องส่องไปแล้วเนี่ยมันเห็น detail อะไรนะครับเขาก็จะมีการเก็บ detail ออกมาทั้งหมด และก็ทำ Pixel Binning ออกมานะครับให้รูปเนี่ยได้อยู่ที่ 24 ล้านนั่นเองอันนี้ก็จะเป็น Fusion Camera ที่เขาอัปเกรดมานั่นเองเนาะและสำหรับการทำนะครับสำหรับตัว Pixel Crop นะครับหรือว่าการกดถ่ายคูณ 2 เนี่ยครั้งที่แล้วก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าถาม Feeling สำหรับการใช้งานเทียบกับครั้งที่แล้วมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับซึ่งสำหรับการเก็บข้อมูลเบื้องหลังนะครับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องไปเช็คกันอีกทีหนึ่งครับและถัดมานะครับสิ่งที่ทำเอาตากล้องนะครับแล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยทึ่งไปตามๆกันเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนั่นเอง ซึ่งไม่ได้คาดหวังเลยนะครับว่าการถ่ายวิดีโอใน iPhone 16 Series ทุกรุ่นครั้งนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นเนาะไม่ว่าเราจะซื้อตัวน้องตัวพัดหรือตัวโปรนะครับเขาสามารถเก็บแสงเก็บสีต่างๆ ออกมาได้แบบว่าทุกคนสวยมากๆ ทุกคนวิดีโอที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือถ่ายมาจาก iPhone 16 รุ่นปกติเลยนะครับซึ่งเขาเก็บแสงออกมาได้ดีมากๆเลยอะเวลาจังหวะนะครับที่เราไปอยู่ในที่ที่มันแบบอุ้ยแสงกำลังสวยแสงกำลังดีตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเก็บออกมาสวยมากๆนะครับตรงนี้ถือว่าประทับใจมากๆ แล้วก็เราก็มีการใช้นะครับในส่วนของ iPhone 16 เนี่ยเก็บ insert ต่างๆ มาด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ก็ถือว่าสามารถนำไปใช้นะครับในส่วนของงานที่เป็นงาน production นะครับหรือว่างานที่มันมีความซีเรียสสูงอะไรต่างๆเลยนะตรงนี้ถือว่า ไว้ใจได้เลยครับสำหรับงานวิดีโอของ iPhone ครับ และนอกจากนี้นะครับเป็นสิ่งที่ดันบาร์ความสามารถของการถ่ายวิดีโอเพิ่มขึ้นสูงไปอีกแล้วเนี่ยจากปีที่แล้วบาร์มันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมทุกคน แต่ปีนี้เพิ่มเข้ามาแบบอย่างนี้เลยอะนอกจากวิดีโอจะสวยขึ้นแล้ว ในเรื่องของการเก็บเสียงเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาสามารถเก็บเสียงออกมาได้แบบ Spatial Audio เลยนั่นเอง ซึ่งเวลาที่เราถ่ายมาแล้วเนี่ยแล้วก็ Object นะครับมีการเคลื่อนที่เนาะเป็น Object ของตัวปล่อยเสียงนะครับซึ่งเวลาที่มีการเลื่อนซ้ายหรือเลื่อนขวาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการ track นะครับในส่วนของเสียงตามวัตถุเลยตรงนี้ถือว่าประทับใจมากๆ แล้วก็สามารถถ่ายได้ทุกตัวเลยนะครับสำหรับ iPhone 16 ซึ่งสามารถทำให้การถ่ายวิดีโอบน iPhone ครั้งนี้เนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ
อันนี้นะครับก็เป็นการทดสอบ Spatial Audio นะครับ ซึ่งตัวน้องก็สามารถเก็บแบบ Spatial ได้เหมือนกัน ซึ่งเวลาที่ phone เดินมาด้านนี้ นี่มันก็จะมีการ track เสียงตามแบบว่าวัตถุนะครับ หรือว่าเดินมาเดินกลับมาตุ๊ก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  ก็สามารถเก็บเสียงแบบว่าตามวัตถุได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่ใส่เข้ามานะครับใน iPhone 16 Series นั่นเองครับ
และสำหรับการเก็บเสียงนะครับที่เพิ่มมาอีกอย่างเลยเนี่ยนั่นก็คือการตัดเสียงลมนั่นเอง ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับก็มีเพียงแค่ iPhone 16 Series เท่านั้นที่สามารถใช้งานได้เนาะซึ่งก็เป็นการเก็บเสียงนะครับมาจากวิดีโอปกติเลย โดยตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดตัดเสียงลมทุกๆ ครั้งในการอัดวิดีโอนะครับเพียงแค่เราเข้าไปในตั้งค่าเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บเสียงนะครับแล้วก็การตัดเสียงลมให้เราได้อัตโนมัติเลยสำหรับการถ่ายวิดีโอปกตินั่นเองครับและนอกจากที่เราจะเก็บเสียงมาดีแล้วนะครับทุกคน เวลาที่เรานำมา playback แล้วนะครับ และรู้สึกว่าเอ๊ะเสียงมันอาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ หรือว่าอาจจะมีเสียงก้องก้องอยู่อาจจะมีเสียงน้อยเยอะนะครับ เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์นะครับ Audio Mix ที่เขาใส่มาให้นะครับใน iPhone 16 Series ทุกรุ่นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ รุ่นน้องรุ่นพัทหรือรุ่นตัวโปรเนี่ยเขาสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ชอบเลยนะครับสำหรับ Audio Mix เนาะตรงนี้เราสามารถปรับนะครับระดับการตัดเสียงหรือว่าปรับระดับของแต่ละแบบได้นะว่าเราเนี่ยอยากจะให้มีการตัดเสียงออกไปมากแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น in frame นะครับ Studio หรือภาพยนตร์นะครับซึ่งถ้าเรามีการปรับมากเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีการตัดเสียงนะครับน้อยหรือว่าเสียงรบกวนออกไปค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็มีการตัดเสียงเราออกไปบางส่วนเหมือนกัน อันนี้ก็จะถือว่าปกตินะเวลาที่เราถ่ายวิดีโอมาแล้วเนี่ยแล้วเรานำไปตัดเสียงในโปรแกรมตัดต่อเนี่ยตรงนี้ก็จะเกิดอาการเดียวกันครับว่าเสียงของเรามันจะมีความแบบว่าคล้ายๆเสียงเอเลี่ยนนิดหนึ่งทุกคนที่อาจจะโดนตัดออกไปบางส่วน แต่ว่าก็ยังคงได้ยินหรือว่าก็ยังคงเข้าใจอยู่ว่าวัตถุหรือว่าสิ่งที่เราถ่ายมาเนี่ยต้องการที่จะสื่อสารอะไรหรือว่าได้ยินเสียงอะไรบ้างครับตรงนี้ก็ถือว่ายังมีความชัดเจนอยู่ครับเหมาะเลยนะครับสำหรับสาย production ที่อาจจะต้องการความ professional มากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะต้องการความเป็นมืออาชีพมากขึ้นตรงนี้ถือว่าดีมากๆครับและก็ถัดมานะครับสำหรับฟีเจอร์การถ่ายภาพที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยนั่นก็คือ Photographic Style นั่นเอง ครั้งนี้เนี่ยเราสามารถปรับโทนสีต่างๆ ได้แล้วเนาะซึ่งก็มีฟิลเตอร์นะครับหรือว่ามีสีมาให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะครับโดยตรงนี้เขาก็จะมีการแบ่งเหมือนกันนะซึ่ง โหมดปกติที่เราถ่ายเนี่ยมันจะเป็นโหมดมาตรฐานใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งนะครับสำหรับฟิลเตอร์ Photographic Style เนาะด้านซ้ายของกล้องนะครับเวลาที่เราปัดไปอย่างนี้แล้วเนี่ยตรงนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะ shift สีนะครับไปค่าต่างๆเนาะโทนสูงโทนต่ำต่างๆ แล้วก็เรามีการกด reset ทุกครั้งนะครับค่าของเขาจะกลับไปอยู่ค่าตรงกลาง แล้วก็ค่ามาตรฐานของเขาทุกครั้งครับแต่ว่าสำหรับด้านขวาของเขาเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าออกโทนฟิล์มฟิล์มหน่อยๆนะครับหรือว่าโทนที่แบบว่าสามารถสื่ออารมณ์ได้แบบว่าหลากหลายอารมณ์นะครับตรงนี้นะครับเวลาที่เรามีการ shift สีนะครับหรือว่าเรามีการตั้งค่าสีแล้วเนี่ยแล้วก็เรามีการกด reset ข้างบนทุกครั้งแล้วเนี่ยค่ามันจะกลับไปอยู่ที่ค่าเดิมที่เขามีการตั้งค่าเอาไว้เนาะซึ่งมันก็จะมีการเปลี่ยนไปแต่ละฟิลเตอร์นะครับว่าฟิลเตอร์นี้ค่ามันจะอยู่ตรงไหนครับตรงนี้มันจะถูกกำหนดมาแล้วนะครับเราก็สามารถปรับแต่งเพิ่มได้เหมือนกันแต่ว่าพอกด reset แล้วเนี่ยมันก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมนั่นเองครับและสิ่งที่ชอบเลยเนาะที่เราออกไปทดสอบกันมานะครับเวลาที่เรานำไปถ่ายรูปแล้วเนี่ยปกติแล้วเวลาที่เราถ่ายบน iPhone อะโหมดมาตรฐานของเขาเนี่ยถ่ายออกมาหน้าก็จะดำคล้ำเครียดใช่ไหมทุกคนแบบว่ามันเหมือนมันคนโดนของอะแต่ว่าเวลาที่เราปรับ Photographic Style แล้วอะตรงนี้เวลาที่เราปรับไปโหมดปกตินะไม่ใช่โหมดมาตรฐานนะโหมดปกติที่ชื่อว่า Neutral อะแล้วก็ shift สีอะไรดีๆแล้วเนี่ยมันมีความแบบว่าผิวสุขภาพดีขึ้นมานิดนึงเนาะถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นฟิลเตอร์ที่แบบเยียวยาจิตใจได้สักนิดนึงนะครับแต่มันก็ยังช่วยไงแบบว่าอู้หน้าของเรามันก็แบบไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเหมือนกับแบบโหมดมาตรฐานเวลาที่มันถ่ายมาเนาะก็ถือว่าถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ช่วยได้เยอะมากในเรื่องของ Photographic Style ครับและก็ถัดมาเลยนะครับสำหรับการถ่าย Spatial Capture กันบ้างหรือชื่อภาษาไทยของเขานะครับนั่นก็คือการถ่ายเชิงมิติพื้นที่นั่นเองครั้งนี้เนี่ยพิเศษมากๆเพราะว่าเขาสามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยเนาะซึ่งทั้งตัวโปรนะครับหรือว่าตัวธรรมดาทุกรุ่นเลยเนาะสำหรับ iPhone 16 นะครับเขาสามารถถ่าย Spatial Capture แบบนี้ได้ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์นะครับที่ทำออกมานะครับเพื่อให้รองรับกับ Apple Vision Pro นั่นเองเนาะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีขายตอนนี้ในไทยนะครับหรือว่าราคาอาจจะค่อนข้างสูงเนาะแต่ว่าเชื่อเถอะครับทุกคนเราถ่ายตอนนี้ไปก่อนแล้ววันหนึ่งในวันที่ Apple Vision Pro นะครับมีขายในไทยเมื่อไหร่ แล้วก็ราคาของเขานะครับสามารถเอื้อมถึงได้เมื่อเรานะครับนำคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยไปแสดงผลบน Apple Vision Pro แล้วเนี่ยมันจะได้ประสบการณ์ Immersive ที่ได้ความรู้สึกที่แบบว่ามันสมจริงมากๆนะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าโฟนก็มีการเก็บนะครับในส่วนของคอนเทนต์ที่เป็น Spatial Capture พวกนี้ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งก็เก็บโมเมนต์ที่เป็นโมเมนต์แบบว่าสำคัญนะแบบว่ากลับไปหาทางบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการไหว้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าการไปถ่ายคุณตาคุณยายต่างๆโฟนเก็บมาเป็น Spatial Capture หมดนะครับตั้งแต่ iPhone 15 แล้วนะ ซึ่งพอเพิ่มเข้ามาใน iPhone 16 แล้วเนี่ยตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ถ่ายแบบว่าเยอะกว่าเดิมนะครับ เวลาที่เรานำไปถ่าย moment หรือว่าเหตุการณ์ที่มันสำคัญสำคัญตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากๆครับ ถัดมาสำหรับการใช้งาน Camera Control กันบ้างนะครับบ่นไปแล้วในคลิปตัวโปรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบ่นอีกเนาะ ซึ่งความรู้สึกการใช้งานอะไรต่างๆ เหมือนกับตัวโปรหมดเลยเนาะ เพราะมันเป็นอันเดียวกันนะครับ ตรงนี้ใช้งานไม่ถนัดยังไงตัวน้องก็ไม่ถนัดอย่างนั้นเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเล็ก หรือว่าเป็นตัวใหญ่ตรงนี้สำหรับใครที่หวังว่าซื้อตัวเล็กมาแล้วแบบมันอาจจะใช้งานแบบว่าสะดวกหรือเปล่านะครับ ต้องบอกได้เลยว่าตำแหน่งมันอยู่เท่ากันเดะเลยอะทุกคน เราเอื้อมไม่ถึงยังไง เราใช้งานลำบากยังไงในตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็ใช้งานไม่ถนัดเหมือนกันเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Apple มันคำนวณตำแหน่งมาแบบว่าดูจากอะไร หรือว่าเขาวิจัยมายังไง หรือว่าเขาคิดมายังไงนะฮะ เราคิดคอนเซปต์หรือว่าเราแกะคอนเซปต์การวางปุ่มตำแหน่งนี้ของเขาไม่ออกเลยนะฮะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันน่าจะควรจะอยู่ตรงแบบประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเขาวางตรงประมาณนี้ที่เราบอกไปในรุ่นตัวโปรนะครับว่าสำหรับการใช้งานส่วนตัวนะครับ ย้ำนะครับว่าส่วนตัวถนัดการใช้งานแบบแนวตั้งมากกว่า เวลาเราดึงออกมาจากกระเป๋าเลย แล้วก็เรากดถ่ายเลยเนี่ยตรงนี้มันสามารถกดถ่ายแนวตั้งได้ถนัดมากกว่า แต่สำหรับการถ่ายแนวนอน ไม่ว่าจะเป็นคนมือเล็กหรือเป็นคนมือใหญ่นะครับ ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่ถนัดนะครับ เพราะว่ามันต้องเอื้อมนิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเลื่อนนิ้วหรือไม่ว่าจะกดนิ้วไปมาอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบว่าลำบากเลยทีเดียวเนาะ และนอกจากที่ใช้งานไม่ถนัดในแนวนี้แล้วนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าแนวกลับด้านก็ใช้งานไม่ถนัดเหมือนกันเวลาที่แบบว่าใครที่จะถ่ายรูปแนวนี้มันก็แปลกๆป่ะแบบว่ากล้องก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มก็อยู่ตรงนี้อีกไม่ถนัดอีกนะครับ รวมไปถึงเวลาที่เราใช้งานทั่วไปเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเสพคอนเทนต์นะครับ เวลาที่เราหันตัวโทรศัพท์มาแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเขาเลื่อนปุ่มมาให้มันอยู่ประมาณตรงนี้ การเผลอกดโดนตอนอยู่ในกระเป๋านะครับ หรือว่าตอนที่เราใช้งานทั่วไปอะไรต่างๆ แล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันน่าจะลดปัญหาการใช้งานไปได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่ Apple ทำมาเป็นกิมมิคที่เป็นกิมมิคแปลกๆก็ไม่รู้จะสาธยายยังไงเหมือนกันนะครับสำหรับปุ่ม Camera Control ของเขาเนาะแต่ว่าก็เป็น shortcut ที่ดีสำหรับการถ่ายกับแอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างตัวของ IG Snapchat หรือแอปอื่นๆ ที่จะตามมาหลังจากนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใส่มาแล้วก็คอนเซปต์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว และถัดมาในเรื่องของชิปกันบ้างครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่อัปเกรดเข้ามาในครั้งนี้แล้วรู้สึกว่าคุ้มมากๆสำหรับการใช้เนาะในเรื่องของความเร็วเนี่ยเวลาที่เรานำไปทดสอบแล้วนะครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าผลคะแนนต่างๆออกมาเนี่ยใกล้เคียงกับตัว A17 Pro นะครับที่อยู่ใน iPhone 15 Pro Max เลยถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงเท่านะครับแต่ว่าก็ทำออกมาได้ใกล้เคียงมากๆแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญหนึ่งเลยของตัวธรรมดาครั้งนี้นะครับที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับและก็สามารถประมวลผลสำหรับการใช้งานหนักๆออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยเวลาที่เราเอาไปเล่นเกมนะครับสำหรับการเล่นเกมครั้งนี้เนี่ยเขาก็รองรับ Triple A แล้วเหมือนกันนะครับเกมที่เอาไว้เล่นบน PC อะไรต่างๆแล้วนะครับเวลาที่เอามาเล่นแล้วเนี่ย ทีมงานของเราเนี่ยถึงกับเอ่ยปากชมเลยนะครับว่าเขาสามารถประมวลผลนะครับทางด้านกราฟิกนะครับความเร็วอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยออกมาได้smooth มากๆ แล้วก็ลื่นไหลมากๆนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเกมของเขานะครับก็ยังรองรับ Ray Tracing เหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นการแสดงผลในที่มืดนะครับหรือว่าการแสดงผลเงาตกกระทบอะไรต่างๆของเขาแล้วเนี่ยแสดงผลออกมาค่อนข้างที่จะดีเลยทีมงานของเราก็คือชมนะครับว่าการเล่นเกมบนตัวธรรมดาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆครับอะไรที่มันดีเราก็ชื่นชมนะครับแต่ว่าอะไรที่มันแปลกๆอย่าง Camera Control เนี่ยก็อาจจะต้องติงกันสักนิดนึงเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ Apple เนี่ยเขาใส่มาแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มมากๆสำหรับชิปของเขานั่นเองครับและถัดมากันเลยนะครับในเรื่องของความร้อนและก็แบตเตอรี่กันบ้างในเรื่องของความร้อนอย่างที่บอกไปนะครับเวลาที่เรานำไปเล่นเกมหนักๆนะครับหรือว่าการถ่ายอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยถ้าถามว่าเขาร้อนเหมือนเดิมไหมตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าเขาร้อนเหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ว่าการระบายความร้อนย้ำนะครับว่าการระบายความร้อนของเขาเนี่ยสามารถระบายได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมอย่างใน iPhone 15 Pro Max ที่เราถ่ายมาแล้ว แล้วก็เกิดการ overheat นะครับแล้วก็ตัดไปเนี่ยตรงนี้ไม่ได้มีปัญหานั้นเกิดขึ้นนะครับตรงนี้สามารถถ่ายได้ต่อเนื่องยาวๆเนาะถึงแม้ว่าเราจะมีการถ่ายหยุดถ่ายหยุดนะครับแต่ว่าจังหวะที่หยุดนั้นเนี่ยเขาก็มีการระบายความร้อนออกไปได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับแล้วก็สามารถถ่ายไปได้เรื่อยๆเลยตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราสัมผัสได้ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ของเขานะครับตรงนี้ถึงแม้ว่าตัวเปอร์เซ็นต์นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยที่มีการอัปเกรดมาอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ และก็มีการนำไปทดสอบนะครับในผลแลบเนี่ยการ playback ของเขานะครับจำนวนชั่วโมงเพิ่มมาก็จริง แต่เวลาที่เราเอามาใช้งานเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าความรู้สึกของเขานะครับอาจจะไม่ได้ต่างไปจากเดิมมากสักเท่าไหร่เนาะมันก็มีความต่างจากเดิมเล็กน้อยเพียงแค่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับประมาณนี้ก็ถือว่ามีการอัปเกรดมาเนาะสำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่ของเขานะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นผลมาจากแผ่นระบายความร้อน thermal ของเขาเนาะที่ใช้แผ่นอลูมิเนียมนะครับที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นทำให้การกระจายความร้อนในตัวเครื่องเนี่ยสามารถกระจายความร้อนตั้งแต่ตัวชิปนะครับที่ร้อนที่สุดเนี่ยกระจายไปส่วนอื่นได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวขอบของเขาด้วยความที่มันเป็นอลูมิเนียมทุกคนมันสามารถกระจายนะครับจากแผ่นเนี่ยไปยังขอบตัวเครื่องเนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ได้ดีมากขึ้นนั่นเองตรงนี้เวลาที่เราใช้งานแบบว่าหนักๆอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะสัมผัสได้เนาะว่าขอบของตัวเครื่องเนี่ยมันมีความร้อนในระดับหนึ่งเลยครับอ่ะและนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดเนาะที่ใช้งานกันมานะครับประมาณ 1 สัปดาห์แล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับทั้งตัว plus และก็ตัวธรรมดาที่เรานำมาให้ดูกันวันนี้หลาย ๆ สีนะครับทั้ง Ultramarine นะครับสีชมพูแล้วก็สี teal ตัวนี้เองน่ารักมากทุกคน ตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่กำลังมองว่าเอ้ยจะอัปเกรดมาเป็น iPhone 16 หรือว่า Plus ครั้งนี้ดีไหมครั้งนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเชียร์มากๆนะครับเหตุผลที่เชียร์เลยเนี่ยหลักๆ เลยนั่นก็คือในเรื่องของความร้อนนั่นเองที่มีการปรับปรุงมานะให้สามารถกระจายความร้อนได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของชิปที่มันมีความแรงมากขึ้นตรงนี้เป็นการปรับปรุงแบบครั้งใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ถัดมาเหตุผลรองๆเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของดีไซน์นะครับกล้องนี้เป็นแบบรองแบบท้ายๆเลยเพราะว่ามีการปรับปรุงมาเล็กน้อยมากนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยนั่นก็คือในส่วนของ Camera Control นั่นเองที่ ดูแล้วเหมือนอาจจะไม่ได้เป็นเหตุผลหลักในการที่จะทำให้ทุกคนอัปเกรดมาเป็น iPhone 16 มากเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะใช้รุ่นเก่าๆเลยนะครับ อาจจะเป็น iPhone XXS หรือว่า 11 แล้วอยากจะอัปเกรดมาเป็น iPhone 16 อันเนี้ยคุ้มค่าในการอัปเกรดมากๆนะครับสำหรับครั้งนี้เนาะและสำหรับใครที่เป็นเจ้าของ iPhone 16 แล้วนะครับและอยากจะมาแชร์หรือว่าเล่าต่อกันฟังนะว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยใช้ตรงนี้นะครับแล้วก็เจอปัญหาตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้ และสำหรับวันนี้ครับโฟนและทีมงาน mxphone ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ